ก็ต้องขึ้นลิฟต์เหมือนกันรอครับลิฟต์ ไอ้พวกนี้ขึ้นลิฟต์เป็นมืออาชีพครับรอนานเท่าไหร่ก็ขึ้นได้ตลอด โอ้โหเข้าแล้วครับปิดประตู อยู่ในลิฟต์คนเดียวครับเหงาครับไม่มีอะไรทำไอ้หนูเล่นกล้องในลิฟต์เลยแล้ว อ๋อร้องเพลงในลิฟต์ครับโอ้โหแหมตุ้มมังตุ้มมังตุ้มมัง คนว่าอะไรลมดีจังเลยลิฟต์เปิดแล้วครับ เอาแล้วครับ ประตูล็อกครับ มีกุญแจผีไข โอ้โหมืออาชีพครับเข้าห้องคนอื่นเขาบ่อย แล้วก็ปิดประตู ค่อยๆโยกเข้ามา อ้าวฉลากไปไหนแล้วครับ คำเปิดดูอยู่ตรงไหนวะ เจอหรือเปล่า
เดี๋ยวหาเลย
อ่ะโอ้โห ลิฟต์เปิดปั๊บลงจะลงลิฟต์ครับลิฟต์มาเช้าเดี๋ยวมันตื่นมาไม่ทันแล้วดูไม่ทันแล้วลงบันไดดีกว่า โอ้โห20 ชั้นโอ้โห ไปแล้วครับอยู่ไม่ได้โอ้โหขาไปแล้ว แต่ลูกตื่นลืมตามา
ฝันไม่ดี
ฝันว่า
ฝันว่ายายอ้อยไม่ให้ตะป๊อกเข้าบ้าน หรือจะเป็นลางบอกเหตุ
ไม่แน่ใจครับเปิดฉลากดูแฮ่ ตายแล้ว ถั่วงอกไปแล้วครับอยู่ไม่ได้ครับเอาลงยังไงวะเนี่ย ลืมครับอยู่ลิฟต์ ไปแล้วครับ ย้อนกลับมาถึงเจ้าสายัน ไอ้หนูลำแบบจำรูนโชว์หน่อยลูก นี่คือการลำอันสวยงามของจำรูนสิคุณปอนี่ครับโอ้โหโยกแหมมีการ เทวดายกกระเบื้องโอ้โหยก ไอ้หนูหมุนตัวด้วย หมุนตัวนี่ครับจำรูน
ปัญญาอ่อน
พูดแบบจำรูนด้วยลูก
อะไรนะ
พูดแบบจำรูนด้วย
ต้องพูดด้วย
เออ
ถ้าเราเดี๋ยวพ่อดึงเขาว่าผัวเดี๋ยวพ่อตายแน่เลยลูกเอ้ยพ่อตายแน่เลยพ่อไม่ไหวแล้วลูกเอ้ย
เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว คุณเล็กเครื่องเสียงครับมาหลังเวทีด้วยครับโดนเลย
ถ้าเราได้คำว่าผัวนี่ตายแน่เลยไม่ได้ ต้องแอบเปิดดูก่อน
เปิดดูเหมือนกันครับ
เว้ย รอดอย่างนี้รอดเลย แต่พวกนั้นนี่ไม่น่าไว้ใจเลยถ้าเกิดมันเอาคำว่าผัวมาเปลี่ยนเราทำไงอ่ะไม่ได้ เดี๋ยวหลับตากระต่ายแม่งเลย
โอ้ ด้วยความฉลาดครับจะหลับจะนอนกลัวคนมาเปลี่ยนต้องหลับตากระต่ายครับแย่ มาแล้วครับเสรีครับมาด้วยรถสปอร์ตป้ายแดงโอ้โห โอ้โหเปิดประตูครับ แง้มประตูเฮ้ ยังไม่หลับนี่หว่า เปิดประตูทีครับ เว้ ไม่แน่ใจเปิดให้หมดเลย ค่อยๆย่องเข้ามา มันหลับหรือยัง ใจหนึ่งก็กล้าใจหนึ่งก็กลัวครับ แวบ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  เหมือนจะรู้ว่าจะโดนอะไร นี่ก็เปลี่ยนฉลาด ละเมอครับละเมอ โอ้โหจะรอดครับ ใจคอ ไปแล้วครับอยู่ไม่ได้ครับโอ้โห
ใจหายหมดเลย ใจคอไม่ดีเลยต้องไปขึ้นเฝ้าแล้วต้องเปิดดูก่อนเพื่อความแน่ใจ
เปิดดูฉลากแหม่
เฮ้ยไอ้ชาชั่วใครแกล้งกู เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวก่อน
มาแล้วเจ้าสายันย้อนกลับมาถึงเจ้าสักกลินไอ้นี่ตัวต้นเรื่องเลย ไอ้ตัววางแผน ไอ้น้อยนี่คนเหลี่ยม
รอดตายแล้ว
ไอ้กะล่อน
เยี่ยจะค่อยหลับสบายหน่อย ไม่อยากทำแบบนี้เลยแต่มันจำใจต้องทำจริงๆขอนอนสัก3 ชั่วโมงเดี๋ยวจะเช้าแล้ว
สบายใจแล้วเนี่ย
ใครก็ขโมยไม่ได้
เขานอน3 ชั่วโมงจนเคยตัวครับ7 โมงเลยต้องตื่นอาบน้ำไปโรงเรียน มาแล้วไอ้สายัน
อ๋อไอ้หนูเอาใบนี้ไปนะลูกอ่ะไอ้หนูเอาใบนู้นมาให้พ่อลูกพ่ออิดโรยแล้วพ่อแก่แล้วพ่อไม่ไหวแล้วลูกเอ้ย
นี่คำพูดแบบจำรูน
อ่ะเอาไป โชคดีนะพระราชบุตรเขย กุลาละ
เหลือแต่เจ้าสักกลินอยู่คนเดียวคำว่าผัวก็กลับมาตกที่เขา
โหหลับนานเลยอ่ะ เฮ้ยยังอยู่ เฮ้ยโอ้โห ตายแล้วฟ้าสางแล้ว ตายแล้วตื่นสายแล้วเราเนี่ยจะทันไหมเนี่ยไม่ได้การแล้วเดี๋ยวเข้าฟ้าก่อนค่อยมาคุยกัน อยู่ไม่ได้แล้ว ชมการแสดงต่อไปครับยิ่งดึกยิ่งสนุกครับท่าน
ในเวลา3 โมงเช้า ไม่เห็นใครมาสักคน
ใจเย็นๆก่อนสิเพคะเจ้าพี่ เจ้าพี่ทำแบบนี้ ถ้าคนอื่นที่เขาไม่รู้เรื่องด้วย เขาจะพลอยเดือดร้อนไปด้วยนะเพคะ
ทำไมเจ้าไม่บอกกับพี่ล่ะ ถ้าเกิดว่าเจ้าบอกกับพี่ เรื่องพวกนี้
คงจะไม่เกิดขึ้นโอ้ วิ่งมาซะเหนื่อยเลย อุ้ย ถวายบังคมพระยะค่ะ องค์ราชบุตรเขยโอ้โหราศีจับเชียว
คนนี้นี่เอง
แหม
รู้แล้วผัวมันงอกมาได้ไง
อุ้ยพูดอะไร ฝั่งเนื้อฝั่งตัวเป็นองครักษ์ด้วย
ไม่
จะได้ดีได้ดีแล้วน่ะ
ใจเย็นนะเพื่อนเกือบได้เป็นแล้วเหมือนกัน
เรานั่นแหละ
ขอบคุณนะโอกาสดีๆมันหายากแต่ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
นี่เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน ใกล้จะมาแล้วล่ะ
รอใครอ่ะ เรานั่นแหละองค์ราชบุตรเขย
อ้าวองค์ราชบุตร เสด็จเลยพะยะค่ะ มีราคีดี
ราศี ไม่มีอะไรทั้งนั้นกูก็เป็นคนเดิม
ถวายบังคมพะยะค่ะองค์ราชบุตรเพื่อนเรา มีเพื่อนเป็นเจ้าแล้ว
ไม่สนิทจะติดตลกนะ
ไม่ธรรมดาจริง
เนี่ยทำตัวหน่อยนะแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ใช่กู เดี๋ยวรอก่อน ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เจ้าถือถาด
ชีวิตขาดไม่ได้
มึงเอาถ่านมาเพื่ออะไร
แม่ขายน้ำ
ป้าไงไม่ใช่กูมึงพูดอะไรส่งเดช
เฮ้ยองค์นี้องค์นี้องค์นี้
องค์ไหน
นี่องค์นี้
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
องค์ดำๆนี่
ยังเสด็จมาไม่ถึงท้องพระโรง
แล้วองค์ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมามึงเชื่อกูสิ
ไม่ใช่แล้ว
ใจเย็นๆก่อน
ฝากเนื้อฝากตัวเป็นองค์ด้วย
เราล่ะ
เฮ้ยมาแล้วโอ้โหถูกตรงไหนวะเนี่ย องค์หญิงตกใจเลยมึงก็ เห็นมาเป็นผีพุ่งใต้เลย
เดี๋ยวก็จะสัมภเวสีนะ
โอ้โห
นี่ มือหน่อยยังไง
นี่แหละเห็นไหม พระองค์ท่านมาแล้ว ขอได้ทราบพี่ค่ะ จะไว้3 วันหรือว่าเผาเลย
ยังไม่ตาย
พระองค์ท่านขอให้ทรงพระเจริญพี่ค่ะ
บ้านเหรอบ้านเหรอบ้านเหรอ
เอ้า
บ้าบ้า
ฝากเรื่องฝากตัวก่อนไง
ไม่ใช่เขา
แล้วใคร
ไม่ใช่กูหรอกคนเรามันมีสีฟุก
ถีบไปนู่นเลยตกใจ
มึงใช่ไหม
ไม่คุยกับใครอ่ะ
พระราชบุตรเขยอ่ะ
เฮ้ยนู่นองค์สีดำนู่น เออนู่นองค์นู่นองค์นี่ตามนี่
ฮะ
ถวายบังคมเนี่ยค่ะ
นี่บอกว่า
ทรงพระเจริญ
ถวายบังคมพะยะค่ะ
เฮ้ย
นี่คนนี้เลยนี่บอกว่าสักกลิน
ไม่ใช่เราคนนี้คน
นี่
คนนี้นี่ถวายบังคมพะยะค่ะ
นี้ คนนี้เขานี่
ทรงพระเจริญพี่ค่ะ
คนนี้
แต่นะ
คนนี้
ได้เป็นเจ้าไม่ดีหรือไง
ถวายบังคมพี่ค่ะ
อ๋อ
ถวายบังคม
เด็กพี่
เอาเลยนะ
นัดเช้าไปหรือเปล่าเพคะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมจะง่วงค่ะ
แหม่มึงหลับอะไรขนาดนี้ ลุกลุก
ในเวลา3 โมงเช้าแล้ว มาขึ้นเฝ้า
ขอได้ครับ มาครบแล้วพี่ค่ะ
มาครบแล้วเหรอ
ปึงปังปึงปัง
ตกใจนึกว่าจะสิงร่างกู
โคมคามไปเลย
นี่ละมาแล้ว
มาแล้ว ตรงนี้หรือเปล่า
ทำไมมาถึงดึกล่ะ
วันนี้มาดึกจัง
ครับ
วน
พูดไม่ออก
หลงใช่ไหม
เอาละในเวลา3 โมงเช้า ทุกๆคนต้องเปิดฉลากพร้อมกัน เริ่มจากเจ้าก่อนพาราคนแรก เปิดฉลากเดี๋ยวนี้
คนแรกเลยเหรอพี่ค่ะ
ใช่
โธ่ มิน่าเลย โชคดีเพื่อน รู้สึกผิดยังไง
ไม่ตายหรอก
กูสงสารเพื่อน
ยังไงก็ไม่ตาย ตายไปรถโดนยึดหมดแน่
อย่าตายเลยพวกนั้น
ไม่ทันแล้วไปไงยึดไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
คุณ
มีตังค์ สมพรปากกู
ขอเดชะกระหม่อมฉันไม่มีพี่ค่ะ
เฮ้ย
มีกันนะ
ทารา
คนต่อไป
ไปดูยังไงไม่มีวะ
ไม่เป็นอะไรเนี่ย
ยอดรับ
ไม่ได้ดูดีๆ
มาเปิดฉลาก
เฮ้ยดูก่อนของใครให้ดู โอ้มาหลายนี่มาเป็นกำเลยเว้ย
องค์หญิง
อ๋อ
คนนี้หรือเปล่าเนี่ย
ที่เหลือต้องของพวกเราแน่ ขอพระองค์รับรางวัลด้วย
จริง
ถามจริงจะมาขายพวกอะไรไม่ได้ตังค์กลับบ้านเมียด่าไหม
ไป
เขาปลูกมะลิเอง
ฮะ
ปลูกเอง
ปลูกมะลิเองเดี๋ยว
มึงก็ช่วยรับให้หมดเลยไม่ต้องเดินไปอีก
ตังค์
อย่าให้เหลือ
เบลมาเบลมา
มึงจะแอบเพื่ออะไรอ่ะ
เอาลูกสามให้ดอกไม้จันทร์นะ
อ๋อยังไม่ครบ เอาลิเกแจกแล้วแจกคนดูบ้างก็ได้ครับ
มึงเชื่อไหม
ทำไม
เดี๋ยวน้ำมะพร้าวต้องมาอีก
มาล้างหน้า
ขายหลายอย่างเหรอ
จำได้
มึงอย่าไปทักเลย
เฮ้ยแหม
คนต่อไปเจ้ารับ มาเปิดฉลาก
เราไม่มีได้ไง
ไม่มีอ่ะ
เปิดง่ายจังเฮ้ย
ไม่มีกันเหรอ
ไม่มี
คนต่อไป ไอ้เสรี เปิดฉลาก
ไอ้นักดนตรีนี่เขาดูสีอะไรมาวะเนี่ย
นั่งเฉยก็ได้
เอาคนละ
ตายแล้วตายวางไม่มี
เพื่อ
ได้ร้องแล้ว
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มียัง
นี่ มึงไม่เกรงใจกูเลยเนี่ย
อะไร
มึงเอาเท้ามาเหยียบมึงไม่เกรงใจก็เหยียบหัวกูก็ได้
อะไรนะ
ไม่เกรงใจก็เหยียบหัวกูก็ได้
มึงพูดเองไอ้ติ๊ก
เฮ้ย เขาประชดมึง
เฮ้ยมาแล้ว
อ๋อองค์หญิงเนี่ย
โอ้ยพวงนี้ได้ตังค์เลย
ไม่ต้องหาแล้ว
ได้ตังค์แล้ว
คนนี้แหละ
แต่คนนี้กู ยิ้มไม่เห็นฟันสักที
เดี๋ยวถามทีจะมาอีกไหม
เขาจะเลิกแล้ว
เลิกแล้ว
ไป นั่นเปิดสลาก
ไม่
ไม่หรอก
ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก
ก่อนเคยเห็น
บิ๊กกะลีบิ๊ก
เออ เออ เออ
พ่อเนี่ย
มึงมีเสียงดีเนาะ
ไม่ได้
ร้องเพลงผีดีมากเลยอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา ฮะคุณพระช่วย ไม่ ไม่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 
ไม่อะไร
ไม่มีอะไรเลย
แล้วมึงจะพูดทำไมอ่ะ
ตายแล้วตายเงาหัวไม่มี
หมดแล้วไม่ขาดทุนเรา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสักกลิน
มันไม่มี
เหลือเจ้าอีกคนหนึ่ง ทุกคนต้องเปิดให้หมดเพราะฉะนั้นเปิดฉลากทีนี้
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีแล้วเหลือมึงคนเดียวแล้ว
เปิดเลยก็ได้ไม่ค่ะ
มึงจะกลัวอะไรล่ะเปิดเถอะแต่ตุคามคุ้มครองมึงอยู่
อ๋อยิงโอเคไว้แกไว้ลูกเลย
ไอ้ตำรวจก็ตบมึงหรอก
เอาจะโคไปลำไปทุกคนนะ
เราไหวเหรอ
พอลำไหวลูก
เราไงอ่ะ
ไม่เลยแล้ว
เปิดเลยนะพี่ค่ะ
ลิ้นเลยหมดแล้วกูนะ เอาเปิดเลยลูกพอดูอยู่ลูก
มึงเปลี่ยนใช่ไหมเนี่ย น้ำตาไหล ยืนใจสลดสักกรินต้องหมดกำลัง
โอ้มีจุดพลุด้วยนะเนี่ย
เมื่อรู้ตัว ว่าสิ้นหวัง
น่าสงสาร
หัวอกที่พังเลวโล ที่ท่านโชคดี ราตรีสวัสดิ์
วัดไชโย
กราบลา ชาววัด
ไชโย
ชัยโย
หมดเวลาทำการแสดงครับสำหรับค่ำคืนวันนี้